สวัสดี เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เจอผมอีกเหมือนเดิมเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ผมก็ทำแบบ ด่วนๆเลยนะครับกับ 2 คลิปนะครับ คลิปแรกก็จะส่งงาน 420 ให้กับลูกค้า แล้วก็ตามมาติดๆก็จะเป็นแกะกล่องงานฮอลูกค้านะครับ แต่ว่าลำเนี้ยส่งมาจาก คุณบรรจงนะครับ อยู่อยุธยา ก็มีปัญหาในเรื่องของอาการหางที่โบกนะครับ แก้ไม่หายสักทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องพร้อมกับเพื่อนๆ แล้วก็ มาดูซิว่าหางเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ มี ลักษณะเป็นยังไงบ้างทำไมมันถึงโบกเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วครับ ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมแกะกล่องเลย ไม่ต้องพูดมากนะฮะ แกะเลย เจ้าของฮอค่อนข้างจะซีเรียสมากๆนะครับ กับ อาการหางที่มันโบกนะครับ แก้แล้วไม่หายสักทีก็เลยส่งมาให้ผมแก้เลยนะครับ แล้วก็จะให้ผมบิน 3D ให้ดูด้วยนะครับ วิทยุก็จะเป็นของ Radio Link นะครับ AT9 นะครับ ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวมาดูตัวหอกันนะครับ ว่าทำไมหางมันถึงโบกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแบบผมจะเช็คให้ดูอาการเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ที่มันโบกเพราะอะไรนี่ผมจะดู จะสันนิษฐานก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น X360 นะครับ จะเป็น ALZ นะครับ พอ ALZ X360 มีอะไรมาอีกไหมมีแบตมา1ก้อนนะครับ มีอะไรมาอีกไหม มีอีกก้อนโหให้มา2ก้อนเลยนะฮะ3หรือเปล่า อ๋อมีมา2ก้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อาการ เบื้องต้นนะครับของอาการหางนะครับ ที่เขาว่ามันโบกๆนะครับ มันทำไมมันถึงโบก รู้สึกว่าหางจะตีดินด้วยนะครับ เนี่ยมีการแหว่งของใบหางด้วยนะครับ หมุนดูแล้วก็ center hub ไม่คดนะครับ ทำไมมันดังแป๊ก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 เวลาหมุน เนี่ยมันมีเสียงดังแก๊ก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 เลยครับเวลาหมุน เดี๋ยวผมดูลูก มีเสียงดังอย่างนี้ก็ไม่ปกติแล้วนะฮะ ก็ในส่วนของ center hub ก็ไม่คดนะ แต่ว่าที่มันมีเสียงดังแกะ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 เนี่ยคือเนี่ย มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไล่ดูว่าเสียงมาจากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะมารื้อหางนะครับ ให้ดู อาการเบื้องต้น ที่มาจากเสียงแก๊ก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 นะฮะเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมาจากตรงไหนนะครับ แต่ลักษณะของ mechanic ของหางผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันไม่มีอะไรคดอะไรงอนะ เดี๋ยวผมต้องตามจริงถ้ามันไม่มีเสียงนะผมจะไปลองบินนะครับ แต่นี้ผมต้องหาสาเหตุก่อนว่าเสียงมันมาจากตรงไหนนะครับ ตามจริงตัวเนี้ยควรจะใช้น็อตสกรูเกลียวปล่อยที่มันสั้นๆนะครับ ยังดังอยู่นะครับ มาดูซิว่ามันดังมาจากตรงไหน อันนี้ผมซ่อมให้ดูกันสดๆเลยนะฮะ หมุนดูสิ เงียบแล้วนะฮะ เงียบแล้ว แปลว่าลูกปืน ฝั่งเนี้ยมันจะต้องแตกแน่เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนลูกปืนดูนะครับ ลูกปืนน่าจะแตกดูจากสภาพแล้วนะฮะก็ ยับเยินน่าดูเลยนะฮะโอ้ย ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลูกปืนดูนะครับ หาลูกปืนเก่าๆ ที่มันพอใช้ได้นะครับ ผมว่าลูกปืนแตกแน่นอนนะฮะ ถ้ามันเสียงแบบเนี้ย หาเทียบดูนะครับที่มันเหมือนกัน ไม่ใช่ ตัวนี้ เท่ากันเป๊ะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองมาใส่ดูนะฮะว่ามันจะหายดังไหม มันก็ดังอยู่นะ ยังมีเสียงอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเงียบๆเดี๋ยวมานะครับ ยังดังอยู่นะ แต่พอเราออกมันเงียบนะครับ แปลว่ามันจะต้องมีอะไรไปตีอะไรมันแน่เลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกปืน อีกลูกหนึ่งดูนะฮะ ตอนนี้เงียบแล้วนะครับไม่ดังละ เสียงหายไปแล้วนะครับ พอดีผมบิดตรงนี้ไปมานิดนึงอาจจะมีสายพานที่มัน โดน ขอบหรืออะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยเงียบแล้วนะครับก็เงียบแล้ว เดี๋ยวผมจะยึดน็อต แต่ว่าดูอาการเบื้องต้นแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการปรับเกณฑ์ตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ อ้าวดังอีกแล้ว นะครับพอปิดฝาแล้วก็ดังเลย ดังอยู่นะฮะ โหยิ่งดังหนักเลย เคสหางมันมีรอยฉีกขาดด้วยนะครับตรงนี้ เงียบแล้วนะฮะเงียบแล้ว ถ้าจะให้ดีเปลี่ยนเคสหางดีกว่าครับจบแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเคสหางดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเคสหางนะครับเอาอันใหม่ใส่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับเดี๋ยวถอดออกเลยก็ได้นะครับ ความจริงเสียงมันไม่ควรจะมีเลยนะครับมันไม่ควรจะมี นี่ เคส อันนี้เคสอันเดิมเดี๋ยวลองใส่เคสอันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราใช้เบ้าตัว เก่าก่อนก็ได้เนาะ เบ้าลูกปืนใช้ตัวเก่าก่อนก็ได้ครับแต่เปลี่ยนเคสตัวใหม่ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะ เงียบเลยนะฮะไม่มีเสียงละ จบเลยนะฮะ ดูสายพานมันเข้าร่องดีหรือเปล่านะฮะ ไม่ได้เข้าร่องนะครับเราจับให้มันเข้าร่อง มันจะมีลูกล้ออยู่ตรงประกับบูมนะครับ โอเคเข้าร่องแล้ว เงียบสนิทนะครับโอเคเสียงหายดังแล้ว ทีนี้เราก็จัดการใส่ ตัวก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเราใช้น็อต 1.5 ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นน็อตสกรูเกลียวปล่อยนะ ถ้าขันเข้าไปมันอาจจะไปโดนสายพานนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนสายพานนะครับ นี่ลองหมุนดูอีกรอบนึงเลย มันก็ยังดังอยู่นะ ถ้าพอเอามือบีบนะครับ มันก็หายดังนะครับ อ่ะ โอเค ก็ต้องอาจจะต้องขันตรงนี้ให้แน่นๆ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ มันก็ยังดังอยู่นะ ก็คงน่าจะต้องรื้อ ทั้งชุดแล้วล่ะ ทั้งตรงประกับบูมด้วยนะครับ ต้องใช้เวลาที่เยอะกว่านี้แล้วล่ะนะครับ ตอนนี้คือผมแก้เบื้องต้นเนี่ยก็คือ ตอนนี้คือยังไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำให้ได้ แต่ต้องใช้เวลาเยอะกว่านี้หน่อย ก็เดี๋ยวติดตามรับชมในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขอเวลาทำนะครับ เพราะว่ามันจะต้องรื้อเยอะนะครับ ผมจะต้องหาสาเหตุให้ได้นะครับ ว่าเสียงมันมาจากไหนนะครับ เสียงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีแน่นอนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับ กับฮอ X360 ลำนี้นะครับ ของพี่บรรจงนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าอาการหางมันจะหายไหม แล้วก็อาการเสียงแบบนี้มันจะหายหรือเปล่า ยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอเวลานั่งรื้อละนะครับ สวัสดีครับ